โอ้ เฮ้ย คนเดินยังหวาถอดเกิบยางอีกแล้ว <laughs> ว้า เอารถจอดไว้ข้างนอกไม่ได้ อันตราย แหม มึงเอาอันเกิบใส่อันหม่องเฮียนเลยวะ เฮ้ย ยิงมันกระเด็นใส่พี่ <laughs> โอ้ อันนั้นโคลนเมเทนเฮ้ย เอาจอดไว้ข้างนอกมันไกลโพดเว้ย
ไม่ แล้วไม่มีใครดูให้เราหรอก
แล้วเอาลงไปไงจ๊ะ อย่าลงรอยรถไถนี่หิง ตรงนู้นไม่ได้ ตรงนู้นต่ำกว่าหนู อุ้ย ดูล้อหน้าดิ <laughs> ตันครับ ตัน ว้า นู่นลงตรงนู้นนู่น มือ นู่น ฮะ ดู นู่นลงตรงนู้นเลย <laughs> เหยียบหนาม เฮ้ย รองเท้าตก โอ้ โดนหอยบาดขาแล้วนี่ <laughs> มันต้องถอดรองเท้าเดิน มันใส่รองเท้าไม่ได้ มันติดเกิบ เฮ้ย หิง ฝนมาแล้ว หิง ฝนมาแล้ว นู่น เร็ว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  เอ้ย ยังไง เร็วเร็ว ฝนมาแล้ว หิง ฝนมาแล้วเว้ย ไปก่อนเลยเว้ย ไอ้หิง ฝนมาแล้ว ขาวอ่างลางเลยนะ หิงเลย เร็ว ฝนมาแล้ว เข้าเต็นท์ เข้าเต็นท์ โอ้ ถึงเต็นท์อย่างปลอดภัย ว้า นี่ได้ขี่รถมาถึงอ่ะ เข้าเต็นท์ เข้าเต็นท์ อู้ หลายเมียนเฮ้ย เข้าฮ่มพลึบ แหม ฝนตกพอดีเลย เอาพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นบักเขียบ <laughs> หิง เข้าร่ม ว้า พลึดดิ เข้ามาก่อน เอานั่นมานั่นแหละ ตกเลยครับ มาเกี่ยวบ่ทัน เบิ่งนี่ จากเลย ได้ของแนวแก่แล้วครับ สองขวดมื้อนี้
อ่อน ในกระเป๋ามีตะเล็บไหม
มี
ยืมหน่อย
เป็นไรอ่ะ ขี้ตมเข้าเล็บ
ไม่
ฮะ อุ้ยหนอ
ไม่
เดี๋ยวให้ โอ้ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเกี่ยวบ่วิดครับ <laughs> ไอ้หิง เกือบเรียบร้อยแล้วเองดีแต่เรามาเร็วหน่อยถ้ามาช้ากว่านี้มึงเรียบร้อย เขาออกหลากมาเลยวะ <laughs> ไหนแม็กอยู่ไหนวะไหวปลื้ดนั่นนอนหลับแล้วมั้ง โอเคครับเย็นสบายผูกอูนอนมานี่ <laughs> แมคโครก็จอดบ่มีไผลงงานจักไอ้ครับมีแต่คนจอดเลย ทำบ่ได้มื้อนี้นอนเวน มาอีกแล้วครับชุดใหญ่ไฟกระพริบ โจกโจกมาเลยตกดีครับเด้อพี่น้องเอ้ย สวนนกประโคนชัยครับอ่างเก็บน้ำประโคนชัยตอนนี้ทำงานได้3 วันวะ เปียกหมดเลยวะ
โอ้ยสั่นเลย
เป็นไร
เรียบ โอ้
เอายัง
ออกแล้ว น้องแทงเข้าไปได้ไงเนี่ย
โอ้ไอ้หิงมอไซค์เองจอดดีไหมนั่น ไม่ล้มหรอมั่งดินแข็งอยู่ ยังยับพวกนั้นนอนหลับในรถหมดแล้ว เรามัวแต่ไปเลาะกับไอ้หิงครับมัวแต่ไปเฮิง <laughs> มาอีกแล้วครับพี่น้องตกข้างตกแน่ <laughs> ยังยับ โอ้ เอาคลิปนี้ แค่นี้แหละ <laughs> นิดหน่อยครับ เอาพอเป็นน้ำจิ้ม
มาข้างในหน่อยเดี๋ยว ทำครับไม่ได้
เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าครับผมว่าเราจะได้ทำต่อหรือเราจะได้หยุดก่อนโอ้ยับ คลิปนี้ฝากเพื่อนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและไม่เคยไปใส่เบิ้งคือเก่าหรอพี่น้องเอ้ย <laughs> บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ ไหนกินให้ดูหน่อยสิเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไปผู้ใดสิกดออกอย่าเฝ้ากดออกเดี๋ยวเบิ้งผมยิ่งกินอันนี้ให้สู้กินก่อนสู้เบิ้งก่อนพาเบิ้ง <laughs> เสียบครับพี่น้องเอ้ย มาเด้อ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  <laughs> บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ